อย่างที่ปกคลิปนี้ได้บอกไว้นะครับทุกคน วิธีที่จะทำให้เราสมัครสินเชื่อผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังดีๆนะครับ ไม่มีครับ แต่ว่านะครับ แต่แต่แต่นะครับทุกคน การสมัครสินเชื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พวกเงินด่วนเงินก้อน หรือว่าจะเป็นบัตรกดเงินสด หรือจะเป็นบัตรเครดิตก็ตามนะครับ หรือจะเป็นสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถอะไรต่างๆนะครับ การที่จะให้ผ่านแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีสูตรสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่านะครับมันมีหลายปัจจัยนะครับที่คุณสามารถควบคุมและปรับปรุงครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการอนุมัติสินเชื่อ ลองมาดูกันในคลิปนี้เลยครับผม น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety ครับ ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ รูปกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ วิธีที่คุณจะเพิ่มโอกาสในการอนุมัติสินเชื่อนะครับ ให้สูงขึ้นนะครับผม อันนี้เป็นข้อเท็จจริงเลยครับ ยังไงระหว่างเนื้อหานะครับ ผมจะแทรกสาระและอาจจะยกตัวอย่างให้เห็นแบบง่ายๆเลยนะครับ ว่ากันว่านะครับ หนึ่ง เครดิตบูโรดีมีชัยไปกว่าครึ่งทุกคนว่าจริงไหมครับ แน่นอนมันเป็นข้อเท็จจริงที่มันจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างแรกนะ คุณควรจะรู้สถานะบูโรตัวเองก่อนนะครับ เพราะมันมีหลายระดับมากเลยนะครับ บางคนอาจจะตรงนะฮะ ผ่อนตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ บางคนอาจจะล่าช้าแค่ สามสิบ วันไม่เกินนะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ บางคนอาจจะล่าช้าไม่เกิน หกสิบ วัน บางคนไม่เกิน เก้าสิบ วัน บางคนเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันไปแล้ว มีหนักกว่านั้นครับ บางคนอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายแล้วนะครับ หรือหนักสุดเลยนะครับ บางคนกำลังได้รับหมายศาลนะครับ อย่าลืมนะครับ ยังไงถ้าได้รับหมายศาลอย่าไปกลัวนะ ให้ไปต่อรองที่หน้าศาลเอานะครับ ยังไงศาลจะให้ความเป็นธรรมนะ แต่ถ้าคุณไม่ไปนะครับ ผลประโยชน์อะไรทั้งหมดนะครับ มันจะไปตกอยู่ที่ฝ่ายโจทก์ครับ อ่ะ วนกลับมานะครับ อย่างแรกคุณจะต้องรู้สถานะบูโรของคุณก่อนนะครับผม ด้วยการตรวจสอบเครดิตบูโรของคุณเองนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้ในช่องนี้ไปหาดูกันนะครับ คลิปแบบอัปเดตวิธีการตรวจสอบบูโรแบบง่ายๆ ทุกวันนี้มันง่ายแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวนี้นะครับ ส่งเรื่องตรวจบูโรในแอปธนาคารบนมือถือก็ได้แล้วนะครับ ส่วนตัวผมใช้ธนาคารกรุงเทพนะครับ แล้วเวลาตรวจเครดิตบูโรนะคุณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะมีแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ สองร้อย บาท ก็คือแบบมีคะแนนเครดิตบูโรและไม่มีคะแนนเครดิตบูโรนั่นเองนะครับ ก่อนยื่นขอสินเชื่อคุณควรจะตรวจสอบประวัติเครดิตบูโรของคุณก่อนนะครับ ว่ามีประวัติชำระหนี้ที่ล่าช้าหรือเปล่า ถ้ามีนะครับควรจะปรับรอบการจ่ายหรือปรับประวัติให้เป็นปกติก่อนนะครับ โดยวิธีการปรับคะแนนเครดิตบูโรหรือสร้างเครดิตที่ดีนะครับ คุณสามารถทำได้ด้วยการชำระหนี้ตรงเวลา แล้วเวลานี่แหละมันจะค่อยๆ ปรับคะแนนเครดิตบูโรของคุณให้ดีขึ้นครับ แต่ทั้งนี้ข้อนี้เรื่องเครดิตบูโรนี่แหละ พอไม่ดีปั๊บนะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนเลยยังไม่ได้ไปแก้เครดิตบูโรให้มันดีขึ้นใช่ไหมครับ ก็เลยต้องมองหาสินเชื่อที่ส่วนมากไม่ใช่เครดิตบูโรหรือว่าติดบูโร มีล่าช้าอะไรพวกนี้แต่ก็ยังมีโอกาสผ่านนี่แหละทำให้ตัวเลือกในการสมัครสินเชื่อมันน้อยลงครับผมส่วนในเรื่องสินเชื่อสำหรับคนที่ติดเครดิตบูโรนะครับคือมีโอกาสผ่านเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับเคยเคยทำในคลิปที่ผ่านๆมาเร็วๆนี้ด้วยนะครับสรุปให้แล้วในช่องนี้นะครับไปหาชมกันได้นะครับ สองนะครับรายได้ที่มั่นคงและเพียงพอนะครับในการยื่นสมัครสินเชื่อนะครับเราจะต้องเตรียมการแสดงรายได้ที่มั่นคงโดยเตรียมเอกสารรายได้ให้พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนนะครับหรือใครไม่มีก็ไปที่ฝ่ายบุคคลนะครับหรือฝ่ายการเงินฝ่ายบัญชีนะครับเตรียมหนังสือรับรองรายได้ขอมาเตรียมไว้นะครับหรือว่าเอกสารทางบัญชีต่างๆที่แสดงว่ามีรายได้สม่ำเสมอนะครับหลายๆท่านนะครับสุดท้ายถ้าเป็นอาชีพอิสระมันก็คือ statement นั่นแหละนะครับส่วนใครที่รับเงินสดนะเปปเปอร์เคยแนะนำตลอดเลยนะครับเงินเดือนออกรายได้ออกเมื่อไหร่นะครับก็ให้เอาเงินทั้งหมดเนี่ยเข้าไปเดิน statement ในบัญชีฝากเข้าไปครับแล้วค่อยๆจะใช้ค่อยๆทยอยถอนออกครับผมอันนี้จะเป็นวิธีการปั้น statement ที่สมเหตุสมผลและพอเป็นไปได้ที่จะเป็นผลดีกับเราในอนาคตที่สุดแล้วครับแล้วถัดมาในเรื่องของรายได้นะครับต้องดูว่ารายได้ของเราเนี่ยมันเพียงพอต่อการชำระหนี้ตัวใหม่ที่เราจะกู้หรือเปล่านะครับโดยส่วนใหญ่เรามองกันง่ายๆเลยนะครับสินเชื่อตัวใหม่หรือว่าหนี้ตัวใหม่ที่เราจะสมัครนะครับก็คือจากสถาบันการเงินใช่ไหมครับเขาจะพิจารณาหนี้สินนะครับรวมสินเชื่อตัวใหม่ด้วยนะครับไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเราครับผม แล้วมาสู่ปัจจัยที่สามนะครับที่เราอาจจะปรับปรุงและควบคุมมันได้นะครับในเรื่องของการยื่นสินเชื่อเนี่ยเอกสารนะครับคุณจะต้องครบถ้วนและถูกต้องนะครับเตรียมเอกสารส่วนตัวให้พร้อมนะครับในเรื่องของบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอะไรพวกนี้นะครับหรือใบเปลี่ยนชื่อสกุลแต่ส่วนมากพวกนี้นะครับสินเชื่อส่วนบุคคลเล็กๆง่ายๆเนี่ยจะไม่ค่อยใช้นะครับใช้ต่อเมื่อสมัครพวกสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถรีไฟแนนซ์บ้านอะไรพวกนี้มากกว่าครับ มาถึงส่วนที่สี่นะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับคือคุณต้องเลือกสินเชื่อที่เหมาะสมกับคุณนะครับหนึ่งนะครับเปรียบเทียบสินเชื่อนะครับอย่างเช่นสินเชื่อเงินก้อนเงินด่วนมันก็มีหลายยี่ห้อใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นของธนาคารเองหรือ non-bank สถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารก็มีให้เลือกสมัครครับแต่ละยี่ห้อเขาก็มีคุณสมบัติที่เขารองรับแตกต่างกันไปนะครับเด่นๆเลยจะเห็นในเรื่องของอาชีพบางยี่ห้อก็รับแต่พนักงานประจำบางยี่ห้อรับอาชีพอิสระด้วยนะครับฉะนั้นก็ต้องวนกลับมาดูที่ตัวเราด้วยว่าเราอาชีพอะไรถ้าอาชีพเราไม่ตรงคุณสมบัติที่เขาต้องการมันก็ปฏิเสธวันยังค่ำอยู่ดีใช่ไหมครับให้ดูที่คุณสมบัติผู้สมัครด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับจะให้ดีมากกว่านั้นนะครับอย่าลืมเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับดอกเบี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่ถูกกฎหมายหรือเปล่าแล้วเราจ่ายไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเราฝืนกันไปดอกเบี้ยมันสูงเขาให้มาอยู่ดีนะครับเราก็หมุนเดี๋ยวมันก็งูกินหางอยู่ดีนะครับนอกจากว่าเงินก้อนที่เราเอามาหรือสินเชื่อที่เราเอามาหมุนเวียนนะครับมันจะต่อยอดให้เราสร้างรายได้ได้มากขึ้นครับผมก็คือเพิ่มสภาพคล่องให้เรานะครับ ปัจจัยที่ห้าแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ สร้างความน่าเชื่อถือครับ ซึ่งสินเชื่อบางตัวนะครับผมเขาต้องการอย่างนี้ครับ อย่างแรกนะครับ หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ ถ้ามีนะครับ การมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือรถยนต์นะฮะ จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือในการอนุมัติสินเชื่อให้มากขึ้นครับ หรือว่าอันที่สองครับ สินเชื่อบางตัวนะครับ เขาก็ต้องการข้อนี้ครับ ผู้ค้ำประกันนะครับ ถ้ามีนะครับ ถ้ามีผู้ค้ำประกันนะครับ หลายๆสถาบันการเงินเขาก็จะมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ส่วนมากที่ตอนนี้เจอนะครับ สินเชื่อที่จะขอผู้ค้ำประกันด้วย ส่วนมากจะเป็นของออมสินนะครับผม แล้วเราจะมาปิดท้ายนะครับด้วยเคล็ดลับนะครับในการสมัครสินเชื่อนะครับ ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับหนึ่งนะครับ คุณควรจะสมัครสินเชื่อนะครับกับสถาบันการเงินที่คุณเป็นลูกค้าอยู่ครับพูดง่ายๆก็คือเงินเดือนคุณเข้าที่ธนาคารไหนนะครับ หรือว่าคุณทำธุรกิจแล้วเงินหมุนเวียนเข้าธนาคารไหนบ่อยๆ และนานที่สุดนะครับ ควรจะสมัครสินเชื่อผลิตภัณฑ์ของธนาคารนั้นๆก่อนนะครับ เพราะว่าธนาคารนั้นๆจะมีข้อมูลของคุณอยู่แล้วนะครับ มันจะทำให้การพิจารณาอนุมัติสินเชื่อมันง่ายขึ้นครับ หรือว่าอย่างน้อยนะครับก็ใช้เอกสารน้อยลงครับ เพราะเขามีข้อมูลคุณอยู่แล้วไงสองนะครับเขาบอกกันว่าอย่าสมัครสินเชื่อหลายๆแห่งพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ใครเคยได้ยินบ้างครับ เพราะว่าการสมัครสินเชื่อหลายๆแห่งพร้อมๆกันนะครับ อาจจะทำให้สถาบันการเงินเนี่ยเขามองว่าตัวคุณต้องการเงินด่วนๆและอาจจะทำให้คุณถูกปฏิเสธสินเชื่อก็ได้นะครับ ในข้อนี้นะครับผมขอเพิ่มเติมนะครับ มันมองได้สองมุมมองครับ มุมมองเมื่อกี้ก็ถูกต้องนะครับ แต่ว่าอีกมุมมองนึงนะครับ ถ้าคุณจะสมัครสินเชื่อห้ายี่ห้อแล้วกันนะครับ แล้วคุณสมัครพร้อมกันในวันเดียวกันเลย การพิจารณาไล่เรียงกันนะครับ การถูกเรียกดูเครดิตบูโรก็จะไล่เรียงพร้อมๆกันนะครับ โดยที่ยังไม่มีเจ้าไหนเนี่ยอนุมัติหรือปฏิเสธใช่ไหมครับ ตรงนี้มันมีแกลบช่วงเวลาที่คุณสามารถทำได้ครับ แต่ว่านะครับถ้าห้ายี่ห้อนี้ออกมาปฏิเสธหมดนะครับ แนะนำให้คุณหยุดสมัครเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันขึ้นไปนะครับ เพราะว่าบูโรคุณอาจจะช้ำนะครับ หรือว่าบูโรคุณอาจจะติดแท็กซิ่งก่อนก็เป็นไปได้ครับเป็นที่มาของเคล็ดลับข้อสุดท้ายคือรอเวลาที่เหมาะสมนะครับ ถ้าคุณถูกปฏิเสธสินเชื่อขึ้นมานะครับ คุณควรเว้นระยะนะครับ เก้าสิบ วันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วค่อยลองสมัครใหม่ครับ อ่ะเพิ่มข้อควรระวังให้ฟังนะครับหนึ่งนะครับอย่าหลงเชื่อผู้ที่เสนอสินเชื่อว่าง่ายๆเกินจริงนะครับผมส่วนมากจะมีมิจฉาชีพสวมรอยมาหลอกเราครับผมน้อยมากครับที่สินเชื่อจะไม่ใช้เอกสารแล้วก็ไม่เช็คบูโรนะครับอันนี้มีน้อยจริงๆนะครับแล้วก็ข้อควรระวังข้อสุดท้ายนะครับต่อให้คุณสมัครสินเชื่อยี่ห้อไหนก็ตามเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่คุณจะรับเงินจากเขานะครับเขาจะมีสัญญาให้คุณอ่านก่อนนะครับอ่านสัญญาให้ละเอียดนะครับผมซึ่งถ้าเราอ่านสัญญาแล้วเราไม่โอเคนะครับเราไม่ต้องเซ็นสัญญาก็ได้นะครับหรือไม่ยอมรับสัญญานะครับตรงนั้นนะครับธุรกรรมก็ไม่เสร็จสิ้นนะครับก็ถือว่าไม่สมบูรณ์นะครับก็ไม่เป็นหนี้นะครับผมเราก็สามารถปฏิเสธสินเชื่อได้ครับซึ่งถ้าเป็นสินเชื่อของมิจฉาชีพนะคุณไม่เอาสินเชื่อจากเขาเขาจะเอาสัญญาปลอมๆมาหลอกคุณนะครับ ตรงนั้นก็ให้ระวังเช่นกันอย่าไปหลงเชื่อนะครับ สัญญาปลอมๆจากมิจฉาชีพก็ไม่มีผลทางกฎหมายเช่นกัน ทุกคนนอนหลับให้สบายไม่ต้องไปกลัวนะครับ ที่สำคัญนะครับ เอาไปแจ้งความหรือลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจได้เลยด้วยซ้ำไปครับ และนี่ก็เป็นเนื้อหาของวันนี้นะครับ เป็นความรู้สาระนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสมัครสินเชื่อให้ผ่านนะครับ หลายๆปัจจัยที่เล่ามานะครับ จริงๆแล้วคุณสามารถควบคุมและปรับปรุงมันได้นะครับ เพื่อให้เครดิตเราดีขึ้น พร้อมที่จะสมัครสินเชื่อครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครไปเจอโฆษณาสินเชื่อนะครับ ไม่แน่ใจว่าของแท้หรือของปลอมนะครับ โฆษณาออนไลน์ที่ไหนมาก็ตามนะครับ แคปหน้าจอนะครับ ส่งมาให้เราตรวจสอบได้ที่ inbox ของเพจ Face PepperMoji Variety ชื่อช่องชื่อเดียวกับช่อง YouTube ของเรานี่เองนะครับ ส่งมาให้เราตรวจสอบได้ครับก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รูปกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราช่องนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับสำหรับวันนี้ Pepper ขอตัวลาไปก่อนอีกแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรว่ามาคอมเมนต์มานะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ